สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายแจ่มสิพามาเฮ็ดน้ำจิ้มเด้อพี่น้อง อันนี้ต้มไว้ได้สักพักแล้ว น้ำตาลหนึ่งกิโล น้ำตาลหนึ่งกิโล หม้อนี่ประมาณเบอร์ มันเป็นหม้อซึ้งเนาะพี่น้อง ประมาณเบอร์สาม สามสิบ ประมาณเบอร์สามสิบ น้ำประมาณใดประมาณสามลิตร กับน้ำตาลหนึ่งกิโล น้ำตาลหนึ่งกิโล น้ำกระเทียมดองหนึ่งขวดเด้อพี่น้อง เทน้ำกระเทียมดองลงหนึ่งขวด อันที่เห็นเหลืองๆนี่คือน้ำตาลกับน้ำกระเทียมดอง อันนี้ก็สิเป็น เอ่อ <laughs> บักขาม มะขาม บักขามส้มที่เราปั่นไว้นะพี่น้อง ปั่นไว้ใส่ตู้เย็นไว้ นี่ ก็สิเป็นดำดำอย่างนี้ มะขามข้ามปี บ่ได้ใส่สงใส่สารอิหยังเด้อพี่น้อง น้ำมะขาม มะขามเปียกเราก็สิไปละลายน้ำประมาณ หนึ่ง สองช้อน สองช้อนโต๊ะ สองช้อนโต๊ะ สองช้อนโต๊ะตักพูนน่ะพี่น้อง สองช้อนโต๊ะแบบตักพูน สูตรบ่ตายโตเด้อพี่น้อง เพราะว่า ยายแจ่มก็เฮ็ดเป็นสูตรของยายแจ่มให้เบิ่งว่า เราอะใช้ทุกมื้อ อ่า ใช้กับไส้กรอกนี่แหละ จิ้มไส้กรอกบ่แม่นจิ้มอั่น ลูกชิ้นเด้พี่น้อง คือว่าล่ะไส้กรอกทางอีสานเราต้องมีน้ำจิ้ม ถ้าไส้กรอกเราเปรี้ยว เราก็ต้องบ่ต้องเฮ็ดเปรี้ยว ถ้าไส้กรอกเราบ่เปรี้ยวก็ออกเปรี้ยวหน่อยหนึ่ง อันนี้ละลายน้ำแล้ว หนึ่งทัพพี หนึ่งทัพพีพอดีเด้อพี่น้อง หนึ่งทัพพีพอดี ก็สิออกเป็นสีดำ บ่ต้องใส่สีใส่หยังเพราะว่าอั่นมะขามเรานั่น มะขามเราน่ะบ่ได้ใส่อั่นตู้เย็นไว้แล้วบัดนี้ เวลาเราปั่นเราต้องใส่ตู้เย็นไว้ เพราะว่าเราปั่นผสมน้ำ ขามเก็บไว้หลายเนาะ เก็บไว้หลายแล้วมันใส่ตู้เย็นก็บ่มีหม้องไว้ เอาไว้ข้างนอก ใส่โหลไว้ ใส่โหลปิดฝาไว้ข้างนอก เราเอาไปปั่นทีละหน่อย อันนี้คือ น้ำตาลหนึ่งโล น้ำกระเทียมดองหนึ่งขวด แล้วก็ แล้วก็ บักขามเปียก คั้นน้ำแล้วเวลาเราปั่นแล้วคั้นน้ำหนึ่งทัพพีเด้อค่ะ แล้วก็กระเทียม ตำกระเทียมประมาณสิบกีบพี่น้อง นี่กระเทียมไอ้กระเทียมจีนนะ บ่แม่นกระเทียมไทยน้อยเราเดะ กระเทียมจีน อันนี้เห็นบ่ อันนี้กระเทียมเหมือนน้ำกระเทียมดองมันสิมีหัวกระเทียมมานำ แล้วก็คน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 เข้าไปเลย แล้วก็มีพริกผง มักเผ็ดใส่หลาย บ่เผ็ดใส่น้อยเด้อพี่น้อง แต่ว่าของยายแจ่มนี่ส่วนมาก สิบ่เผ็ดเพราะว่ากินกับไส้กรอกเรามีพริกหน่วยอยู่แล้วเนาะ เรามีพริกหน่วยอยู่แล้ว เราเพียงแต่ผู้ใดมักน้ำจิ้มก็เอาลงไปให้ ใส่ให้ ผู้ใดบ่มักก็บ่เอา กระเทียมเรานี่ประมาณสิบกีบอะพี่น้อง สิบกีบ น้ำประมาณสามลิตรนี่ สามลิตร แล้วก็เราจะใส่เกลือ เกลือห่อละหนึ่งบาท หนึ่ง ใส่ลงไปเลย สอง ใส่ลงไปเลย อุ้ยแม่ข่อย โอ้ย ผิดพลาดทางเทคนิค หลุดมือ สาม ใส่ลงไปเลย สามห่อเด้อพี่น้อง ปกติแล้ว ปกติแล้วหม้อนี่สิใส่ประมาณสี่ห่อ แต่ว่า เราใส่สามห่อลองเบิ่งก่อน เพราะว่าน้ำบ่เต็มหม้อ แล้วเราก็ชิมเด้อพี่น้อง ชิม ถ้าจั่งใดบ่เข้มข้นจั่งใดเราก็มาใส่ เกลืออีกห่อหนึ่ง สูตรอยู่ที่เราพี่น้อง สูตรอยู่ที่เรา ค้นคว้าเอา สูตรอยู่ที่เรา บัดทีนี้ถ้าผู้ใดอยากได้ดำเด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากได้ได้สีดำ สีดำแบบเอ่อ ที่เพิ่นมักกินกันน่ะ เราใส่ซีอิ๊วเด้อพี่น้อง ซีอิ๊ว นี่ล่ะประมาณครึ่งทัพพีลงไป นี่เราก็สิได้สีเข้มขึ้นมา มันสิเป็นสีซีอิ๊วกับสีมะขามเปียกเด้พี่น้อง อันนี้คือสูตร มี บ่แม่นนั่นเสียหายหมดแล้วติขากล้องข้อยโอ๊ยจ้าเยอะอยู่ขากล้องข้อย พี่น้องเอ๋ยถูกไฟ โอ๊ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หลังจากที่ได้ที่แล้วก็ มาใส่แป้ง แป้งมันเนาะค่ะ ใส่แป้งมัน คนสิคะ คอยหยอดลงไปพี่น้อง แต่ว่าใส่ตอนนี้ให้ใส่ไฟไฟกลาง ใส่ไฟกลาง คอยหยอดลงไปแล้วก็คนคนคนให้ทั่ว หมุนเร็วกว่านี้ ขากล้องเกือบไหม้พี่น้องบัดนี้ก็เลยใส่มือมาคนซอย ขากล้องเกือบไหม้พอ นี่ เราก็สิได้น้ำจิ้มประมาณนี้ ค่ะ จักหน่อยเย็นมันก็สิเหนียวกว่านี้พี่น้อง ประมาณนี้นะคะ อันนี้สิเป็นกระเทียมเฮาลอยอยู่นี่ เป็นใดพี่น้องหน้าตาเป็นใด นี่ นี่ค่ะ พอเย็นมาทางก็สิเหนียวกว่านี้ นี่ค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับน้ำจิ้ม ไส้กรอก ถ้าผู้ใดอยากได้เหนียวกว่านี้ก็ใส่ อั่น แป้งมันเพิ่มกว่านี้เด้อค่ะ ถ้าผู้ใดอยากได้ดำกว่านี้ก็ใส่ซีอิ๊วดำค่ะ เพิ่ม เพิ่มลงไป แต่ยายแจ่มบ่ใส่หลาย ถ้าใส่ซีอิ๊วดำหลายก็สิ สิเสียอย่าง คือมีกลิ่นซีอิ๊วหลาย คือบ่มีสีปรุงแต่งเด้อพี่น้อง สิเป็นซีอิ๊วดำ แล้วก็จากบักขามเรา บัดนี้ ถ้าผู้ใดอยากปรุงแต่งก็ สำหรับน้ำจิ้มลูกชิ้นก็โรย โรยผักชีลงไป แต่ว่าไส้กรอกบ่ได้โรยเพราะว่าถ้าใส่แล้ว ต้องใช้อยู่ประมาณสองมื้อ น้ำจิ้มเฮ็ดแต่ละมื้อเราก็ใส่ตู้เย็นไว้แล้วมาอุ่นยามมื้อเช้า อันนี้ถ้าใส่ อั่น ผักชีลงไปก็สิเป็นสีดำดำ สีบ่สด นอกจากเราสิหยิบโรยโรยคือจั่ง คือจั่งลูกชิ้น ใส่ลูกชิ้นโรยโรยจิ้มเลย อันนี้เราใส่ ใส่กระบอกฉีด เอ่อ กระบอกไอ้น้ำจิ้มอะ ก็เลยบ่ได้ใส่ ผักชี มักแนวใดแต่งแนวนั้นพี่น้อง แต่งเอา ปรุงเอา มันอยู่ที่เรา นี่ล่ะค่ะสำหรับสูตรน้ำจิ้ม ยายแจ่มใส่ทุกมื้อ สวัสดีทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ